ตุนมารแสดงกันหน่อยนะคะโอ้มาเลย<อ>ช่วยร้องร้องด้วยนะคะ daddy Gracias. <laughs> ไปเลยค่ะให้เขาโชว์ด้วยค่ะลูกมาเราไม่ปิดกันนะคะเอา้าขออีกรอบหนึ่งได้ไหมแป๊บหนึ่งนะไม่เป็นไรเรา